คุณแน่ใจเหรอ ว่าเด็กดาวเรืองนี่คือมายา
มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ เพราะคนที่ให้ข่าวผมมาเขามั่นใจมาก
เอ่อใคร ส่งข่าวบอกผู้กองครับ
ผมบอกไม่ได้หมดขอโทษทีนะ
เราขอหมายสารเข้าไปพบตัวดาวเรืองก็ได้นี่คะ
นั่นแหละที่ผมจะทำ
จะทันเหรอครับ เอ่อตอนนี้ดาวเรืองอาจจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราคงไม่ต้องขอหมายสารก็ได้
รีบตามหาด่วนส่งรูปประพันธ์สันฐานไปให้ตำรวจทุกท้องที่
ครับ
ผมว่าผมพอจะรู้แล้วล่ะ ว่ามาย่า หรือคนที่ชื่อดาวเรืองคนนี้ตอนนี้อยู่ใคร
อันนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญคือหวังว่าข่าวเนี่ยคงจะยังไม่ไปถึงหูนายโกเมศ ฉันจะลองไปดูที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณคะ จะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ พอดีจะขอเยี่ยมคนไข้ที่ชื่อว่าดาวเรืองหน่อยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้คุณหมอสั่งงดเยี่ยมคุณดาวเรืองค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าหลังจากที่คนไข้ได้รับการสแกนสมองนะคะ คนไข้ต้องใช้เวลาในการฟื้นความจำสักระยะหนึ่งค่ะ
ขอเข้าไปนิดนึงไม่ได้เหรอคะ
นี่คุณคะ คุณไม่เข้าใจที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เข้ามาทำไมครับ
อ๋อ จะมาขอเยี่ยมคุณดาวเรืองค่ะ
นี่ครับ สำเนาประวัติการรักษาของดาวเรือง
ขอบคุณค่ะ เออ ให้ดิฉันเข้าเยี่ยมไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะทางญาติเขาสั่งไว้อย่างนั้นจริง
ฉันเข้าใจค่ะ งั้นฉันลานะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
ยินดีครับ
ชวดจนได้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ฉันดูจากประวัติคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็พอจะจับพิรุธบางอย่างได้อยู่